สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนครับวันนี้ครับเจอกับครูกิติพงษ์ชังชูครับหรือครูป๊อปนะครับในวิชาการงานอาชีพครับชั้นประถมศึกษาปีที่4ครับเรื่องหลักการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการปลูกไม้กระถางหรือไม้แขวนนะครับซึ่งเราเคยเรียนไปแล้วในเทอมที่1นะครับแต่เทอมที่2นี้เราก็จะเน้นในเรื่องของการปลูกไม้กระถางกับไม้แขวนซึ่ง ก็จะเป็นการปลูกซึ่ง เป็นการใช้พื้นที่น้อยนะครับเพราะว่าเราเป็นการปลูก ในกรุงเทพบางคนเนี่ยพื้นที่จำกัดนะครับเราก็จะทำการปลูกแล้วก็นักเรียนสามารถปลูกได้ที่บ้านโดยใช้วัสดุหรือใช้ในการปลูกนั่นเองนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับสำหรับการเรียนเรื่องหลักการใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและการปลูกไม้กระถางหรือไม้แขวนของชั้นป .4 นะครับ เครื่องมือทำงานเกษตรแบ่งเป็น2ประเภทครับก่อนอื่นครับเราทบทวนบทเรียนกันก่อนเครื่องมือเกษตรจริงๆแล้วครับก็คือสิ่งของที่เราใช้แล้วทุ่นแรงทำให้เรางานเราเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นแล้วก็เหนื่อยน้อยลงนะครับและทำงานได้สะดวกขึ้น เขาเลยใช้คำว่าเครื่องมือนะครับคำว่างานเกษตรหมายถึงทำเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับการปลูกพืชหรือการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ โดยการแบ่งประเภทนี้แบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับเริ่มกันเลยนะครับ ประเภทแรกครับคือเครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานดินงานดินหมายถึงว่ามีการนำเครื่องมือนั้นมากระทำ บางอย่างเกี่ยวกับดินนะครับซึ่งมีอะไรบ้างเราไปดูกัน1ครับช้อนปลูกครับการใช้งานครับของช้อนปลูกซึ่งนักเรียนคงจะรู้แล้วและเคยเรียนมาแล้วในป .1 ป .2 ป .3 ตอนนี้อยู่ป .4 แล้วนะครับเรารู้แล้วว่าช้อนปลูกเป็นยังไงเคยจับเคยใช้งานมาแล้วนะครับการใช้งานครับใช้สำหรับในการขุดหรือย้ายต้นกล้านะครับขุดหรือย้ายต้นกล้าถ้าย้ายต้นกล้าเนี่ยการย้ายต้นกล้าใช้ช้อนปลูกดีตรงที่ว่าจะทำให้ดินเนี่ยติดกับราก ต้นกล้าออกมาทำให้ต้นกล้าเนี่ยเกิดความเสียหายน้อยลงนะครับโอกาสที่ต้นกล้าจะรอดและไม่ตายก็จะสูงขึ้น หรือบางทีเราใช้ช้อนปลูกในการตักดิน ขุดหลุมที่มีขนาดเล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปใช้ในการคลุกเคล้าผสมระหว่างดินกับปุ๋ยนะครับหรือใช้ในการตักดินใส่กระถางตักปุ๋ยใส่กระถางนะครับสามารถใช้ได้อเนกประสงค์นะครับนั่นคือหน้าที่ของช้อนปลูก นะครับ ช้อนปลูกก็ต้องคู่กับส้อมพรวน อันที่2ครับส้อมพรวน การใช้งานของส้อมพรวนครับใช้สำหรับในการพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนดินที่แข็งจนเกินไป เพราะส้อมพรวนบางอย่างครับ บางชนิด งอเมื่อโดนดินแข็งๆหรือบางทีหักเลย ถ้าเป็นพลาสติกหรือใช้วัสดุที่ไม่ทนทานเกิดนะครับ ก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ เครื่องมือนั้นก็จะเกิดการชำรุดเสียหายได้นะครับ ฉะนั้น การที่จะใช้ส้อมพรวนดินนะครับ ต้องมีขนาด ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ ถ้าแข็งเราอาจจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใหญ่กว่านั้น เช่นจอบหรือเสียมในการย่อยดินก่อน เมื่อย่อยดินแล้วเล็กลงแล้วเราจึงใช้ส้อมพรวนย่อยลงให้เล็กลงอีกได้ ประโยชน์ของส้อมพรวนครับคือทำการให้ดินเนี่ยจากก้อนใหญ่กลายเป็นก้อนเล็กลงนะครับ หรือทำให้ดินเนี่ยที่แน่นตัวจับตัวแน่นทำให้ดินร่วนซุยนะเมื่อดินร่วนซุยแล้วอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับรากชอนชัยหาอาหารได้สะดวกนะครับ แล้วก็ เวลาเรารดน้ำพรวนดินนะครับ ก็รากก็ดูดน้ำดูดสารอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นนะครับ บุ้งกีนะครับ ต่อไปเป็นบุ้งกีการใช้ครับใช้สำหรับในการใส่ดินใส่ปุ๋ยเพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับ บุ้งกีสมัยก่อนจะเป็นทำด้วยวัสดุคือ หวายหรือไม้ไผ่ด้านขวามือ ส่วนด้านซ้ายมือเป็นบุ้งกีพลาสติกเป็นยุคใหม่ครับเป็นการหลอมและอัดเบ้าเป็นพลาสติกหล่อมาเลยเรียบร้อย บุ้งกีมีหน้าที่ในการใช้ในการใส่ดินใส่ปุ๋ยนะครับในการเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งบางคนพวกก่อสร้างก็อาจจะใช้ในการขนย้ายหินหรือทรายนะครับ บุ้งกีก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งซึ่งเราสามารถใช้ในการปลูกพืชเพื่อเป็นการลดแรงลดภาระเราได้นะครับ ซึ่งบางคนนี่ไม่เคยรู้จักบุ้งกีมาก่อน วันนี้เราได้รู้จักบุ้งกีแล้วนะครับ ต่อมาครับภาชนะในการปลูกพืชการใช้งานนะครับคำว่าภาชนะในการปลูกพืชนี่หมายถึงกระถางต้นไม้นั่นเอง แต่คุณครูไม่ใช้คำว่ากระถาง เพราะเดี๋ยวนักเรียนก็จะเข้าใจว่ามันคือพลาสติกเป็นกระถางดำๆนะครับ ซึ่งป.4 ครูก็จะให้นักเรียนเข้าใจว่าภาชนะในการปลูกพืชเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นกระถางต้นไม้เสมอไป อาจจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ เป็นถังน้ำซึ่งมีรอยแตกซึ่งเขาไม่ใช้แล้วนะครับ หรือเป็นขวดน้ำโพลิสนะครับขวดน้ำอัดลมนะครับ แล้วแต่หรืออาจจะเป็นตะกร้าขนมจีนที่เราทานแล้วเหลือตะกร้าอยู่ เราก็สามารถนำมาปลูกพืชได้นะครับ ภาชนะในการปลูกพืชครับใช้งานโดยการเป็นที่อยู่ของต้นพืช โดยจะเลือกขนาดตามความเหมาะสมในการปลูกพืช ต้นพืชเราจะใหญ่หรือจะเล็กก็ต้องเลือกภาชนะให้เหมาะสม นะครับ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับ แล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับพืชที่เราปลูกว่าพืชที่เราปลูกประเภทไหน เป็นไม้ประเภทไหน เป็นต้นไม้อะไรนะครับ แล้วเราเลือกภาชนะให้เหมาะสมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับเป็นเครื่องมืองานเกษตรที่เกี่ยวกับงานพืช ทั้งหมดนี้เป็นการเกษตรเกี่ยวกับงานดินผ่านมาแล้ว ทบทวนนะครับก็จะมีช้อนปลูก มีส้อมพวน นะครับ มี อะไรครับ บุ้งกี่ แล้วก็มีภาชนะในการปลูกพืช ทั้งหมดนี้เป็นเกี่ยวกับงานดินนะครับ งานดินนะแต่ส้อมพวน นะครับใช่ช้อนปลูกใช่ แต่นักเรียนบางคนสงสัยว่าแล้วจอบกับเสียมนะครับคุณครูเราเป็นการเรียนการสอนในเรื่องของไม้กระถางกับไม้แขวน ถ้าซ่อมพวนถ้าเสียมกระจอบจะเป็นงานที่ใช้งานชิ้นใหญ่หรืองานลงดินเราจะยังไม่เรียนรู้กันนะครับอันนี้เป็นลักษณะของเครื่องมือใหญ่เกินจำเป็นนะครับ คราวนี้เครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานพืชนะครับหรือเกี่ยวกับพืชครับ อันดับแรกครับกรรไกรตัดกิ่ง นะครับนักเรียนคงจะเคยเจอนะครับกรรไกรตัดกิ่งครับการใช้งานครับใช้ในการตัดตกแต่งกิ่งของพืชซึ่งมีขนาดเล็ก เช่นกิ่งไม้ที่แห้งและไม่สมบูรณ์เป็นโรคแมลงกัดกินตัดทิ้งนะครับใช้ในการตัดแต่งกิ่งที่มีพุ่มหนาเกินไปหรือรกเกินไปก็ตัดให้มันเบาบางลงนะครับการใช้ควรนะครับมีการปลดสปริงของเครื่องตัวล็อกก่อนนะเมื่อเราปลดสปริงตัวล็อกแล้วนะครับ สปริงนี้ก็จะเด้งออกนะกรรไกรก็สามารถพร้อมใช้งานต้องใช้ด้วยความระมัดระวังครับเพราะมันมีพื้นที่ที่คมอยู่นะครับแล้วก็ ให้พื้นที่ที่คมเนี่ยนะครับตัดกิ่งโดยกิ่งที่เราตัดเนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะสมว่ากิ่งเนี่ยใหญ่เกินไปไหมถ้าเราเลือกกิ่งที่ใหญ่เกินไป นะครับใบมีดอาจจะเกิดการชำรุดเสียหายได้ฉะนั้นต้องเลือกกิ่งที่เหมาะสมกับขนาดของกรรไกร นะครับกรรไกรใหญ่ตัดกิ่งใหญ่ได้กรรไกรเล็กก็ต้องตัดกิ่งเล็กนะครับอย่าฝืนใช้เกินจำเป็นเพราะไม่เช่นนั้นมันจะทำให้กรรไกรเราเนี่ยเกิดความเสียหายแล้วก็พังได้นะครับนะโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่มีความคมเราจึงต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์ทุกครั้งนะครับ ต่อมาครับกรรไกรตัดหญ้าการใช้งานครับใช้สำหรับในการตัดหญ้าหรือตกแต่งรั้วต้นไม้หรือตัดหญ้าในสนาม ที่มีมุมแคบหรือบางครั้งครับเรายังสามารถใช้ตัดกิ่งไม้ได้แต่กิ่งไม้นั้นต้องมีขนาดเล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปครับหรือบางทีก็ใช้ในการตัดวัชพืชหรือ นะครับ ในการที่จะตัดกิ่งไม้ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงได้โดยขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของผู้ใช้นะดูว่าเหมาะสมไหมโดยกรรไกรตัดหญ้านี้ครับด้านซ้ายมือจะเป็นกรรไกรที่ใบมีดสั้นแต่ด้ามจับยาวจะใช้แรงงานค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนกรรไกรทางขวามือครับจะเป็นกรรไกรตัดหญ้าโดยสมบูรณ์เลยคือใบมีดจะยาวกว้างหน่อยหนึ่งแล้วก็ด้ามจับก็จะสั้นลงนะครับส่วนใหญ่คนที่ใช้กรรไกรตัดกิ่งที่ใหญ่จะใช้ทางด้านซ้ายมือทางด้านขวามือนี่จะไม่ค่อยนิยมเพราะว่าใบมีดก็จะดูบอบบางกว่าทางซ้ายมือนะครับ เลือกให้เหมาะครับเพื่องานเราจะได้ออกมามีประสิทธิภาพและก็เป็นการลดแรงงานของเราด้วยนะครับ ต่อมาครับบัวรดน้ำครับ อันนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วครับเคยเรียนมาแล้วครับและเคยใช้งานด้วยการใช้งานครับใช้สำหรับในการรดน้ำต้นไม้หรือต้นพืชซึ่งเมื่อรดแล้วครับจะมีละอองฝอยกระจายทั่วทำให้ต้นพืชได้รับน้ำอย่างทั่วถึงนะครับและน้ำก็มีการกระจายเบาบางทำให้ต้นพืชเนี่ยไม่เกิดความเสียหายไม่ขาดไม่ชำรุดและไม่เสียหายนะครับนะการรดน้ำด้วยบัวรดน้ำครับมีข้อควรระวังคือเราควรจะจับบริเวณหูหรือพื้นที่ที่เขาให้เราจับ ไม่ควรจะจับบริเวณคอของบัวรดน้ำเพราะอาจจะเกิดอาการฉีกขาดหรือหักได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดการชำรุดบริเวณคอของบัวรดน้ำ นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเวลารดน้ำต้นไม้ครับนักเรียนต้องเติมน้ำในบัวรดน้ำในปริมาณที่นักเรียนสามารถยกไหว อย่าเติมเยอะจนเกินไปจนกระทั่งล้นนะครับเติมน้ำพอดีแล้วก็เราต้องยกไหวเพราะเราเป็นผู้ปฏิบัติ นะครับอันนี้แจ้งฝากไว้เลยนะครับเพราะไม่งั้นครูเคยเห็นนักเรียนเติมน้ำจนล้นเลยครับแล้วก็ยกมาแล้วก็ยกไม่ไหวเปียกรองเท้าเปียกถุงเท้าเปียกกางเกงเลอะเทอะไปหมดนะครับฉะนั้น ต้องใช้งานด้วยความระมัดระวังไม่เช่นนั้นมันเกิดความเสียหายได้นะครับ ถังน้ำใช้งานลักษณะเดียวกับบัวรดน้ำครับการใช้งานครับใช้ในการตักน้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้แต่ใช้โดยการ นะครับใช้มือวักน้ำรดน้ำต้นไม้ได้ใช้ขันตักหรือจ้วงน้ำรดน้ำต้นไม้ได้หรือบางทีก็ใช้ถังในการตักน้ำแล้วก็ไปเติมใส่บัวรดน้ำก็ได้นะครับหรือถ้าบางทีถังที่เราใช้อยู่แตก เราสามารถใช้ถังนี้ไปปลูกต้นไม้ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นถังน้ำถือว่าเป็นสิ่งอเนกประสงค์แทบทุกครัวเรือนหรือทุกบ้านต้องมีนะครับแล้วแต่มีแบบไหนนะครับถังน้ำถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นประจำคู่บ้านเรานะครับ คราวนี้ สรุปครับการใช้และการเก็บรักษาเครื่องมือเกษตรควรปฏิบัติดังนี้เป็นข้อปฏิบัติสรุปมาให้ได้6ข้อนะครับ 1. ก่อนจะใช้ครับนักเรียนต้องศึกษาวิธีการใช้งานเครื่องมือให้เข้าใจก่อนนำไปใช้นะครับเรียนรู้ก่อนนำไปใช้ครับ 2. ตรวจสอบสภาพเครื่องมือก่อนว่าพร้อมที่จะนำไปใช้หรือไม่ถ้าเกิดการชำรุดต้องซ่อมครับอย่าฝืนนำมาใช้ครับอันตรายนะครับ 3. เลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับงานและใช้อย่างระมัดระวัง นะครับใช้อย่างระมัดระวังอย่างถูกต้องถูกวิธีไม่หยอกล้อกันนะครับในข้อที่4ไม่หยอกล้อหรือเล่นกันในขณะทำงานเพราะอาจอันตรายและเกิดการบาดเจ็บได้นะครับอันตรายนะครับ 5. ทำความสะอาดเครื่องมือทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จแล้วการทำความสะอาดก็ทำความสะอาดให้เหมาะสมกับเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นการล้างการคว่ำ การแขวนการเช็ดด้วยผ้าแห้งผ้าเปียกหรือการทาด้วยน้ำมันกันสนิมในข้อที่6คือเครื่องมือที่มี นะครับอุปกรณ์บางอย่างทำด้วยโลหะ ควรทาน้ำมันตรงส่วนที่เป็นโลหะเพื่อเป็นการป้องกันการเป็นสนิมยกตัวอย่างกรรไกรตัดกิ่ง เมื่อนักเรียนตัดแล้วบริเวณคมของกรรไกรตัดกิ่งครับนักเรียนควรจะใช้ผ้าแห้งนะครับหรือชุบน้ำหมาดๆก็ได้ครับเช็ดบริเวณตรงนั้นให้แห้งให้ยางของต้นไม้หมดไปให้สะอาดเรียบร้อยหลังจากนั้นครับใช้ผ้าแห้งเช็ดให้แห้งแล้วก็ใช้น้ำมันทาเช็ดบริเวณตรง ส่วนที่คมเพื่อเป็นการ ป้องกันการเป็นสนิมของส่วนนั้นได้นะครับนะแต่ไม่ใช่ทา น้ำมันกันสนิมทุกส่วนที่เป็นโลหะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะต้องดูด้วยใช้วิจารณญาณว่าเราควรจะทาตรงบริเวณไหนนะครับโอเคนะครับ สรุปหลักการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือเกษตรนะครับครูสรุปเป็น4ข้อย่อยเข้ามาอีกครับคือศึกษาเรียนรู้วิธีการใช้งานนะครับเราต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนว่าใช้งานยังไงนะครับแล้วก็ทำอะไรยังไงที่ไหนนะครับ 2. ตรวจสอบก่อนและหลังใช้งานว่าเครื่องมือนั้นพร้อมจะใช้งานไหมชำรุดเสียหายไหมถ้าชำรุดเสียหายอย่าใช้นะครับอันตราย นะครับต้องตรวจสอบก่อนใช้งาน เมื่อพร้อมใช้งานแล้วเราก็เป็นการนำไปใช้งานอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับเพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพนะครับหลังจากนั้นครับก็เป็นการใช้เสร็จแล้วครับเป็นการดูแลรักษาทำความสะอาด ดูอย่างถูกวิธีไม่ว่าจะเป็นการล้างการเช็ดการถูการทาน้ำมันการคว่ำการตากแดด แล้วแต่การดูแลแต่ละอย่างแต่ละชิ้นต่างกันนะครับสุดท้ายเก็บเข้าที่นะครับทั้ง4องค์ประกอบนี้เป็นหลักในการใช้วัสดุอุปกรณ์และทำให้วัสดุอุปกรณ์นี้ครับ คงทนและก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและอยู่กับเรานะครับ คิดแล้ว นะครับก็จะมีทางออกแล้วก็แก้ไขปัญหานะครับและดำเนินการนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูการบ้านของวันนี้กันนะครับ การบ้านของนักเรียนชั้นป .4 ครับให้นักเรียนเปิดใบงานวิชาการงานอาชีพนะครับที่ได้ไปแล้วนะครับเปิดในแบบเสนอผลงานที่ 2.4 นักเรียนเปิดนะครับหน้าอะไรครูจำไม่ค่อยได้ขออภัยนะครับแต่ให้หาใบงานแบบเสนอผลงานที่ 2.4 นะครับจะมีคำถามตามนี้เลยครับที่ครู Copy ลิงก์มาให้นักเรียนเห็นในคลิปนี้นะครับให้นักเรียนอ่านโจทย์ตามที่คุณครูได้พิมพ์ไว้และก็จะมีช่องว่างอยู่ให้เติมช่องว่างนี้ให้สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับนะการเติมช่องว่างให้เรียนคาดคะเนเดาจากไม่ใช่เดาครับขออภัยคาดคะเนและก็คำนึงความถูกต้องและความเหมาะสมในการตอบคำถามนี้มาถ้าไม่เข้าใจให้ไลน์มาหาครูป๊อปส่วนตัวแล้วถามนะครับครูป๊อปจะ ให้คำปรึกษาและก็แนะนำคำตอบให้นักเรียนยกตัวอย่างเช่น หลักการใช้เครื่องมือเกษตรนักเรียนต้อง อะไรครับต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้ใช้คำว่าเรียนรู้ตอบคำว่าเรียนรู้ครับเรียนรู้ และเลือกใช้เครื่องมือ อย่างถูกต้อง นะครับอย่างเป็นต้นตอบคำตอบมานะครับนักเรียนรู้วิธีการ อะไรครับการใช้งาน และใช้อย่าง ถูกวิธีใช้อย่างระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ ไม่ควรใช้เครื่องมือเล่นหยอกล้อกันกับเพื่อนเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุและอันตรายได้นะครับก่อนใช้เครื่องมือใดๆก็ตามต้อง ตรวจสอบให้พร้อมที่จะใช้งานนะครับคำตอบแต่ละคำตอบมันอยู่ในคลิปการสอนไปแล้วนะครับแค่นักเรียนดูคลิปนักเรียนก็น่าจะหาคำตอบมาได้โดยที่คำตอบนี้บางครั้งไม่ต้องตอบเหมือนกันแต่เอาใจความของคำตอบให้ได้ถูกต้องนะครับเมื่อนักเรียนลองตอบคำตอบเสร็จแล้วนะครับตอบคำตอบเสร็จแล้วนะครับนักเรียนลองอ่านดู และดูความถูกต้องว่า เราตอบคิดว่าถูกต้องไหมนะครับถ้าไม่มั่นใจก็ไลน์มาถามได้นะครับคุณครูป๊อปมีเฉลยอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปการบ้านแล้วก็ส่งมาไลน์ส่วนตัวคุณครูป๊อปนะครับ นะครับเทอม2นี้เรายังเรียนเป็นคลิปการสอนอยู่ฉะนั้นนะครับนักเรียนตั้งใจด้วยนะครับแล้วก็ขอให้สนุกกับการเรียนนะครับแล้วก็หวังว่าโรงเรียนจะได้เปิด ในเร็วนี้ นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ